ระดับอนุภาคนิวทริโน ชำแหละรูปแบบการป้องกันของ 3 กองกลางตัวรับทัพปีศาจแดง 1. Defensive Duels Defensive Duels แปลเป็นไทยแบบง่ายๆก็คือการป้องกันเกมรุกคู่แข่ง มีอธิบายไว้ที่เว็บวิสเขาอธิบายไว้ว่ามันคือความพยายามหยุดการครองบอลของคู่แข่งในขณะนั้น เพื่อไม่ให้เขาทำเกมรุกต่อเนื่องเข้าใส่ทีมเราได้ ซึ่งหากทำได้ภายใน 3 รูปแบบนี้ก็จะถือว่า Defensive Duels ทำได้สำเร็จ Yes หรือ Duel Won นั่นเอง อันได้แก่ ชิงการครอบครองบอลเอามาเป็นของตัวเองได้เตะสกัดลูกบอลทิ้งออกไปได้ ทำให้คู่แข่งต้องหยุดเกมรุกและย้อนถอยหลังกลับไป ทางด้านมาติชกับแม็กโทมิเน่นั้นเป็นลำดับถัดมาที่ Duel หยุดเกมรุกคู่แข่งในลำดับถัดมาโดยเฉลี่ยทั้ง2ซีซั่นราวๆ 9 ครั้งต่อเกม สิ่งที่น่าสนใจก็คือจากสถิติในกราฟเราจะเห็นชื่อของพอล ป็อกบาโผล่ขึ้นมามีปริมาณของ Defensive Duel ต่อ 90 นาทีค่อนข้างเยอะในปีนี้ ซึ่งเขาพยายามประมาณ 10 กว่าครั้งต่อเกม ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าในซีซั่นนี้ป็อกบาพยายามที่จะเล่นเกมรับมากกว่าปีที่แล้วค่อนข้างมาก เพราะป็อกบาเป็นคนเดียวที่มีค่าปริมาณเกมรับของ2ซีซั่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะปีก่อน Duel Won ของเขาไม่ถึง 6 ครั้งต่อเกมซึ่งค่อนข้างน้อย 2. Interception ค่าสถิตินี้สำคัญมากอีกค่าหนึ่ง และจะได้เห็นบ่อยๆ การ Interception ของฟุตบอลมันคือการดักสกัดบอลจ่าย ที่นักเตะทำได้ด้วยการชิงดักเพลย์ การถ่ายบอลของคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลรวมถึงการครอสบอล ค่านี้เป็นคนละตัวกับ tackle นะครับ เพราะ tackle จะเข้าไปปะทะ แต่ Interception ดักที่ตัวลูกบอล 3. Interception Profile รูปแบบการดักสกัดบอลของ 3 มิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์แมนยูจำแนกรูปแบบที่เกิดขึ้นเป็น 3 รูปแบบใหญ่ๆได้ดังนี้ 3.1 Misplaces Passes มุมซ้ายล่าง คือรูปแบบการดักบอลที่ได้จากการที่คู่แข่งจ่ายบอลพลาดเป้า ซึ่งการดักจากลักษณะนี้แทบจะไม่ต้องขยับตัวไปดักลูกบอลเลย ก่อนหรือหลังการจ่ายบอลของคู่แข่งพูดง่ายๆ เป็นการดักบอลที่แทบไม่ได้ต้องเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายอะไร ซึ่งอาจจะมาจากการที่คู่แข่งจ่ายพลาดมาเข้าทางเราเองโดยตรง หรืออาจจะเกี่ยวข้องเพราะการยืนตำแหน่งที่ดีของนักเตะคนนั้นๆ ในการยืน position คุมพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วด้วย 3.2 Block Passing Lane มุมบนสุด เป็นการดักบอลในลักษณะที่เป็นการขยับตัวมาดักช่องจ่ายบอลของคู่แข่ง ลักษณะที่ระบุว่าเป็นการบล็อกจ่ายทาง โดยกำหนดให้ลักษณะของลูกดักที่ใช้ยืดขาออกบอลไปตัดบอลได้ หรือการขยับตัวไปตัดบอลที่สั้นๆไกลๆในระยะที่น้อยกว่า 3 เมตร หรือไม่ต้องวิ่งเยอะ แบบนี้ถือเป็นการดักบอลลักษณะที่บล็อกทางต้องจ่ายบอล ซึ่งก็จะขยับร่างกายเยอะกว่าแบบแรกขึ้นมานิดหน่อย แต่เยอะสุดก็คือขยับตัวออกจากจุดเริ่มต้นในระยะสั้นๆไม่เกิน 3 เมตรนั่นเอง 3.3 Gambling มุมขวาล่าง แปลเป็นไทยตรงตัวง่ายๆคือการเสี่ยง นั่นหมายถึงการพยายามไปดักสกัดบอลที่ห่างจากตัว แบบที่มีความเสี่ยง ว่าอาจจะเข้าสกัดไม่สำเร็จ เพราะว่าเป็นลักษณะรูปแบบ ที่ขยับตัวเริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มอย่างต่ำๆ3 เมตรขึ้นไป เพื่อไปดักสกัดบอลให้ถึง วิธีเลือกใช้งาน ลักษณะของนิสัยการเล่นเกมรับของทั้ง 3 คนนี้ เป็นสิ่งที่โอเล่มักจะเลือกใช้มิดฟิลด์เหล่านี้ตามรูปแบบการเล่นที่ตัวเองต้องการ โดยเฉพาะหากเป็นเกมที่ต้องการเน้นครองบอล โอเล่มักจะใช้มาติช ป็อกบาในการยืน double pivot กลางต่ำในสนาม แต่ถ้าโอเล่ต้องการเน้นแพ็กเกมรับแน่นๆ และต้องใช้เกมวิ่งสู้คู่แข่งในการปิดพื้นที่ กับเกมที่มี dynamic สูงมากๆ ที่บอลเคลื่อนตลอดเกม โอเล่จะใช้งานแม็กเฟรดในยามที่เจอคู่แข่งลักษณะนั้นนั่นเอง เพราะว่าลักษณะที่เน้นการวิ่งการเล่นเพื่อเกมรับ เหมาะสมในยามที่คู่แข่งเคลื่อนที่ตลอดเวลากันด้วยความเร็ว เกมรับของแม็กและเฟรดเหมาะสมกับการใช้เจอทีมที่มีลักษณะดังนี้ ลูกบอลเคลื่อนที่เร็วและบ่อยมาก อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมที่มีผู้เล่นขยับหาตำแหน่งกันตลอดเวลา และมีการเคลื่อนไหวเร็ว ก็แมนซิตี้อีกนั่นแหละที่เป็นตัวอย่าง นึกง่ายๆก็คือ ในยามที่เจอบอลเคลื่อนที่เร็ว ทั้งการจ่ายและการ movement ของตัวนักเตะอย่างแมนซิตี้นี่แหละ เป็นตัวอย่างที่ดีว่าทำไม เราถึงต้องใช้การวิ่งในการเล่นเกมรับ เพราะถ้าเอาตัวที่ช้ากว่าอย่างป็อกบาและมาติชซึ่งมีนิสัยการเล่นเกมรับที่ไม่ค่อยวิ่งเยอะเพื่อสกัดบอล ที่เน้นแค่ดักทาง มาเป็นหลักลงมายืนกลางรับ มันไม่เหมาะกับการเจอบอลของซิตี้เลย เพราะทีมเราจะไม่สามารถสกรีนบอล และไม่แม้แต่จะเจอบอลด้วยซ้ำไป เกมรับของมาติชจะแตกต่างกับแม็กและเฟสตรงที่ว่า เขาไม่ขยับวิ่งพล่าน ด้วยอายุและสไตล์ แต่จะใช้การดักระยะใกล้ๆ รวมถึงการยืนตำแหน่ง ผสมผสานกับลูกวิ่ง ดังนั้นเกมรับของมาติชเหมาะกับการที่จะใช้เจอทีมที่เน้นบอลโด่ง การเคลื่อนที่และ dynamic ไม่เร็วมาก คู่แข่งเน้นเจาะตรงกลางและ skill play ไม่สูง มาติชจะสามารถอ่านดักได้แบบสบาย และไม่ต้องเหนื่อยวิ่งทางออกซ้ายขวาเหมือนแม็กและเฟส นั่นคือเหตุผลทั้งหมดในการวิเคราะห์ภาพรวม จากสถิติแยกย่อยในด้านต่างๆ ดังที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด น่าจะสะท้อนให้แฟนๆปีศาจแดงได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่า ใน list มิดฟิลด์ตัวรับของที่เรามีอยู่ในตอนนี้ มาติช แม็กโทมิเน่และเฟสนั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร มีด้านใดโดดเด่น และพวกเขาควรถูกใช้งานยังไงให้ถูกต้องและเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ในอนาคตคงจะต้องหาตัวแทนเนมันยามาติชแล้ว เพราะอายุอานามที่มากขึ้น ก็คงจะต้องฝากความหวังกับตัวเด็กๆที่กำลังปั้นอยู่ อย่างเจมส์การ์เนอร์ หรือแม้กระทั่งตัวที่มีข่าว แต่ก็ยังซื้อมาไม่สำเร็จอย่าง เกาะไฟสายสปีด มอยเซสไซเซโด แต่ว่าในตอนนี้มาติดก็ยังพอเล่นไหวอยู่ในช่วงปีหรือ 2 ปีในฐานะ backup ที่นานๆลงมาแบบนี้ เพื่อรักษาความสดตามสภาพร่างกายที่ต้องใช้งานเบาลงเพื่อ save ไว้ตลอดซีซั่น แล้วเดี๋ยวถึงเวลาหากมีการลงทุนซื้อเอาตัวแทนของเนมันยามาติดเข้ามาใหม่ค่อยว่ากันอีกที แต่ตอนนั้นต้องหาตัวแทนที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับพันธุ์แท้ ที่ยืนปัดกวาดเกมรับด้านหลังเพียงคนเดียวให้ได้ แล้วจึงสามารถดันเฟสและแม็กไปเล่น role อื่นที่เป็น box to box ซึ่งน่าจะช่วยให้ทีมได้ยืดหยุ่นมากกว่าการจับใช้คู่กันเป็นกลางรับคู่แบบนี้ซะอีก และก็รอกลางรับตัวใหม่ในข่าวต่อไป ตอนนี้เรามาเอาใจช่วยสามพ่อหน่อพี่ยักษ์ปืนใหญ่ไข่ม้วนอย่างมาติดแม็กและเฟสให้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดกันไปดีกว่าครับ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนเตะเอฟเอคัพรอบ 3 พบกับวัตฟอร์ด ว่าไร้ปีกฟากุนโดเปยิสตี้ที่ติดโควิด -19 แต่จะไม่ส่งผลต่อชุดใหญ่เนื่องจากไร้ส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่เข้าคริสต์มาส เปยิสตี้แจ้งผลการตรวจโคโรนาไวรัสของตัวเองว่าเป็นผลบวกทางทวิตเตอร์ ซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาไม่มีปัญหาในเรื่องนั้นเพราะดาวเตะลาตินอยู่ในทีมชุด U23 อยู่แล้ว เราได้ทราบว่าฟากุนโดมีผลตรวจโควิดเป็นบวกเขาแจ้งมันผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยปกติเราไม่ระบุว่าผู้เล่นคนไหนติดเชื้อแต่เวลานี้ฟากุนโดยังปกติดีก็หวังว่าเขาจะกลับมาลงซ้อมกับเราได้เร็วที่สุด เขาเล่นในทีมสำรองและชุด U23 และไม่ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่คริสต์มาส ส่วนนอกเหนือจากเขาเรามีขุมกำลังเต็มพิกัดฟิตทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นใดๆก็ตามภายนอกนั้นสร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคน เราจึงต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นำทางให้ชัดเจนและปฏิบัติอย่างเข้มงวดเมื่ออยู่ปลอดเชื้อที่ศูนย์ฝึก ผมหวังว่าเรายังสามารถแข่งต่อได้เพราะมันส่งผลต่อสภาพจิตใจเชิงบวกต่อทุกคนซึ่งพอเราอยู่บ้านแล้วไร้เกมแข่งต้องอยู่กับตัวเองมันกระสับกระส่ายดังนั้นผมรู้ว่าพอมีฟุตบอลการแข่งขันมันจะส่งผลบวกต่อสภาพจิตใจ ยูไนเต็ดพอผ่านเกมกับวัตฟอร์ดรอเตะตกค้างกลางสัปดาห์พบเบิร์นสลีย์แค่เสมอก็จะขึ้นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ประธานสโมสรเก่าของอามัด ดิยาโลแข้งตัวใหม่วัย 18 ปีของแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าโอเลกุน่าโซชาได้ผู้เล่นมากพรสวรรค์ไปร่วมทีมหลังเคยได้เจอฝีเท้าของเขาสมัยเป็นนักเตะเยาวชน ปีศาจแดงได้เปิดตัวอามัด ดิยาโลอย่างเป็นทางการหลังจากที่ตกลงคว้าตัวมาจากอตาลันตาเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมปี 2020 ก่อนจะให้ต้นสังกัดยืมตัวกลับไปใช้งานจนถึงสิ้นปี ตุตโตแมคาโตสื่อของอิตาลีได้เผยบทสัมภาษณ์กับเอนโซ กอรีประธานสโมสรโบคาบาโคทีมแรกในแดนมักกะโรนีของดาวรุ่งชาวไอวอรี่โคสต์ที่พูดถึงดิยาโลว่าเป็นผู้เล่นที่แสดงให้ถึงศักยภาพที่มีในตัวตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่นระดับเยาวชน